เห็ดกำลังขึ้นเลยนะครับพี่ๆนี่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ดอกสวยมาก สวยจัดโอ้โหดอกนี้สวยมากทุกคน นี่ทุกคน อืม นี่เลยนะครับพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาทุกท่านเลยนะครับผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้ทุกคนครับ อยู่กันในป่าแล้วนะครับพี่ๆ ก็ วันนี้เราจะมาหาเห็ดโคนเพราะว่าเห็ดโคนเนี่ย กำลังจะขึ้นเลยนะครับก็เราได้เดินทางมาแล้วนะพี่นะก็ไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้เนี่ยเราจะเจอหรือเปล่า นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินหาไปเรื่อยๆนะครับก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็มาลุ้นกันนะว่าผม จะเจอเห็ดหรือเปล่า นะครับก็วันนี้ผมไม่ได้มาตัวคนเดียวนะผมมากับเพื่อนเบสนะครับเพื่อนเบสเนี่ยก็กำลังเดินหาอยู่นะพี่นะ ก็ ไปทุกคน เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางไปหากันเลยดีกว่านะครับไป นี่เลยนะทุกคน ก็ เห็ดกำลังขึ้นเลยนะครับพี่ๆนี่เลย เข้ามาได้สักพักหนึ่งนะ ส่วนเพื่อนเบนเนี่ยก็กำลังขุดอยู่นะครับพี่พี เอฟ ซี ก็ได้มา กระจุกหนึ่ง นี่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตุ่มๆคอมๆเลยนะ ผมว่าป่านี้มีลุ้นนะครับทุกคน นี่
ป่านนี้หวานเจี๊ยบนะครับทุกคน
หวานเจี๊ยบนะ มาเดี๋ยวเรามา ขุดกันเลยดีกว่าทุกคนครับ นี่ ดอกสวยมาก นี่ เข่าจั๊วะทุกคน มา มาขุดกันเลยดีกว่า
ไม่ต้องแทง
ผมก็ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ
นะ
เป็นดินทรายนะทุกคนขุดง่าย
รีบอะ
อืม รีบขุดแล้วก็เดี๋ยวรีบ ไปหาต่อเพราะว่า เรามากันเนี่ยก็ตีสี่ นะครับ อืม สวยจัด ดินทรายนี่ขุดง่ายอยู่นะ
ข้างหลังหมดเลยใช่ไหม
มีดอกบานกระจุง
ก็เก็บเอาเท่าที่เราเห็น ต้องไป
ขุดแต่ก็กบ
เราจะไม่งัดขึ้นมาเพราะว่าจะแทงให้ขาดอย่างเดียวพอเพราะว่า
อืม ปีหน้าจะได้มาคุ้นใหม่
ใช่ ก็คือถ้าเราทำแบบ ไม่มีให้กินแน่หมด
ปีหน้าอาจจะไม่ได้ขุดนะ
อืม อาจจะเป็นแบบหมูที่เราเจอมานะ <laughs> แบบนั้นอะ
อืม
จะใช่
โอ้ยนี่ถึงล่างเลย
บันไปที่
มีอีกนะครับ ไม่รู้ว่าแถวนี้มีหรือเปล่า
มี มี
มีไหม ฮะ
มีโอ้ตะกี้
นี่ทุกคนก็นี่ ถ่ายยาวๆเลยนะครับ ให้ดอกกลางนะพี่ๆ
อืมขึ้นได้ ไม่ได้ขึ้นเยอะมากเลยอาจจะตายอยู่
น่ะ
ท้าย ไม่รู้กี่ดอกขึ้น แล้วจะดอกเดียว ดอกเออ
โอ้ นี่ไง หืมกำลังตุมๆ นี่ทุกคน ถนัดขุดเลย กำลังดี
ลองมองดู
ต้องเดินดีๆนะ
ที่อาจจะกระเด็นไปไกลก็ได้อาจจะขึ้นมาเป็นใต้ ไอ้นี่อะไรมันปูปูอยู่ไหนเดินเนี่ย
เสียดายไม่ได้ขาตั้งกล้องมานะไม่คิดว่าจะเจอนะทุกคน เราต้องขุดลึกนะครับ อยู่หลังไม้ อืม โอ้โหขายาวมาก เจ็บ
ไม้ที่ เป็นสบู่ที่เจ๋ง
อืม อุ๊ยล้วง คอหักเลย
นี่ไง
มีตุ่ม
อืม
ไหนวางไว้น่ะ นี่เลยนะครับอืมกระจุกนี้ ก็ พอได้ขุดอยู่นะ โอเคพี่ๆขุดเสร็จละ เดี๋ยวเดินหากันต่อ นะครับ ไม่รู้นะว่าเราจะเจอหรือเปล่า นี่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย
คนที่มาใกล้ไม่พูดเลย
ขุดหมดละ เกือบโลนะได้อยู่โลหนึ่งอ่ะ
ใกล้เคียง
นี่เลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวเรา
ตอนนี้นะครับพี่ๆก็ เดินได้สักพักแล้วนะ ยังไม่มีวี่แววที่เราจะเจอต่อเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยปีที่แล้วผมเคยมาขุดอยู่นะครับแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นนะพี่ ตรงนี้เหมือนมีคนมาขุดไปแล้วนะ เออ เนี่ยมีรอยคุยอยู่ แรงเยอะมาก
เออ
อืม
น้ำที่ว่าได้อยู่นะ
ไปทุกคน เดี๋ยวเราเดินส่องต่อนะครับ ส่องไปส่องมาตา พี เอฟ ซี เนี่ยอาจจะลายก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนเบสเนี่ยเจอแล้วนะ ไหนเบส โอ้โห
เราเป็นเรื่องเลย เราเป็นเรื่องในฝั่งนู้นนี่
โหดอกใหญ่นะครับพี่ๆนี่ แป๊บนึงนะ จะให้ดูใกล้ๆ อืม นี่เลย หัวแข็งนะครับ หัวแข็งทุกดอก
อย่างนี้ดิ
นะ โอ้โหดอกนี้สวยมากทุกคน จุ่มนี้สวยมาก
ได้ไหม
อืม แล้วพวกมันหายไปไหนหมดอ่ะ
หาบ้าน ที่ในที่ทำในที่
นี่ทุกคน สวยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยนะครับผม
ว่าเสี่ยงต่อการจะมีคนมาแล้ว
ดอกใหญ่นะเนี่ย
แล้วมันดุนแล้วมา
อืม
ลึกด้วย
นี่เลยนะ อ๋อมาขุดแล้วเหรอ โอ้โห หัวรุ่นเหรอ
โอ้โหมันมืดด้วย
โอ้โหดอกบัลล่อมเลยพี่ ใหญ่จัด
เอามาเช็คให้ ไปไหวแล้วนะเลี้ยงด่วนแล้ว เก็บแค่ทุ่งเถอะ
นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเก็บใส่ถุงให้นะ
แต่ว่าต้องมีคนมา
ใส่ถุงเดียวกันเหรอ
ดู
ฮะ
ดูทุ่งดีๆใส่ทุ่งดีๆป่ะ
ใส่ถุงใหม่ใช่ไหม
อืมไม่ใช่ใส่อันนี้ก็ใส่ พวกบานพวกคอมพวกคอม
เก็บกันเลยดีกว่า เอาเลยเก็บเลย อืม นี่เลยนะครับพี่ๆ ผลงานวันนี้คืนนี้ อืม อ่ะ เดี๋ยวไปคนถือนะครับ ไปทุกคน
ไปปะ
เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะเราส่องเรื่อยๆนะครับผม นี่ทุกคนครับเรามาเจออีกดอกหนึ่งแล้วนะ ดอกใหญ่มากพี่ๆนี่ โอ้ดอกบัลล่อมเลยอะ คนดอกใหญ่นะครับ อุ้ยนี่นี่ นี่ เหมือนจะมีคนมาขุดไปแล้วนะพี่ แล้วก็ตรงนี้ก็น่าจะ หลงเหลือนะครับ หาต่อหาต่อพี่ แถวนี้มีสิทธิ์ลุ้นนะ มาเดี๋ยวเรามาขุดกันเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่ามันมีไม่เยอะนะครับ รีบขุดแล้วก็รีบเดินหาต่อ เนี่ย ตรงนี้มีรอยขุดไปแล้วนะครับ นี่เลยนะทุกคน ก็เห็ดของเรานะครับ นี่ดูกัน ดอกใหญ่มากพี่พี่ นี่ดอกใหญ่มาก ตรงนี้นะก็ สองโลกว่าได้นะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นดอกบานที่มันบานแล้วนะครับผม นี่บางทีก็แบบมีหัวหลุดบ้างนะครับพี่แต่ว่ายังสวยอยู่ ยังสามารถกินได้อยู่นะครับ นี่เลย ก็ไม่คิดว่าจะได้นะทุกคน ส่วนคุณเบนเนี่ยก็ เดินไปฝั่งนู้นนะเดินไปหาฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บข้าวของ ไปตามหาต่อ นะครับไม่รู้ว่า เช้านี้จะเจอหรือเปล่านะครับพี่ ถือว่า มีลุ้นนะครับผม อันนี้ก็ประมาณเกือบสองโลได้ นี่ ถุงนี้สวยจัดพี่เดี๋ยวผมให้ดู ดอกใหญ่มาก นี่ นี่เลยนะครับ เห็ดโคนดอกใหญ่มาก นะ โอเค เดี๋ยวผมก็ จะ ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็พี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ แล้วก็หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับไป